อยากให้หมู่หยอกจังเนาะ
มีแต่อยากให้หยอก มีแต่อยากให้หยอก พูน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  กลางคืนมันก็ไหลไห้ หยุมหัวเอื้อย อย่าหยุมหัวเอื้อย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเนาะ
หัวข่อย
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เอาบ่วงให้เอื้อยให้น้องหน่อยติ
อยากให้หยอกก็ได้ อยู่ซื่อๆก็จะไปอยู่ อยากให้หมู่หยอกก็ได้
มีแต่อยากให้หยอก มีแต่อยากให้หยอก มาหยังเอ่ย พากันมาหยัง มาบอกลุงไปผูกแขนพี่น้อง กินแม่นั่น ไอติมน่ะ กินแม่แน่น ไอศกรีมมันสิเปื่อยนะ กินเร็วๆ มาบอกผูกแขนพี่น้อง มื้ออื่นผูกแขน
ตาน่ะเบิ่ง
เพิ่นก็บอกเฮานั่นแหละ พ่อน้องแคน เฮาก็ตอบไปเลยว่าย่านบ่ได้ไปอยู่ยาก สิมีแต่ลุงบอย สาวเอื้อย
ได้ยินนะ
ลุงกี้น้อย คันสิได้ไป เขยหล่านี่สงสัยสิบ่ได้ไปดอก
แต่อยากอยู่เด้อ อันอาเอ้ยพูด
ตายแล้ว จักหน่อย คันว่าอยากนอนก็บ่แม่น
มันบ่ได้อยากนอนจักดี้
ติงบึบๆ บึบๆ อยู่
นี่ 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 นี่
หยังเนี่ย หยัง ไป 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 เข้าคอกไก่ไปเร็ว ไปเข้าคอกไก่เร็ว ฮอด 100 ไข่แล้วมื้อนี้นะ หยังลูกนะ หยัง ลอยเบิ่งน้องดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เออ เพิ่นบ่กินบ่ กินโลด คันเพิ่นบ่กินนะ กินอยู่เมื่อกี้นี่ เออ เฮ็ดหน้ากล้องแล้วบ่กล้ากิน อ่ะ กิน กิน กิน
เบิดได้มันดี มันจะบ่กิน
โอ้ย
อยากลุกบ่
มันโพด มันโพด บักน้อยๆ นี่ก็ได้
นมก็บ่กิน
มาสิอาบน้ำให้
กินข้าวบ่ จักว่าจะกินข้าวบ่จัก บ่ให้กินบ่นี่ แม่ก็บ่ให้กินข้าว
ไม่กิน ไม่กิน
ป้าหันแล้ว เดี๋ยวสิล้างดอก แป๊บหนึ่งซะ
นี่ก็มาเฮือนลุงหลานก็ลุงเพิ่นก็แปลงไข่ให้หลาน เมื่อผูกแขนป้าลุง
นั่น
เมื่อผูกแขนน้อง
เก็บนี่
และหลานก็ลืมแหละลุง ตั้งชื่อให้นะ
ชื่ออะไรนะ
หลานลืมนะ
แดนนี่บ่
เดินนี่ป้าลุง
จือลูกเจ้าจือลูกเจ้าของก็จือแล้วเต
โด้ย
ย
ได้ยินนั่นในเห็นในคลิปน้องแคนคือว่า
โดย
น้องแดนนี่บ่
โดย หลานก็ดีมุกดีใจป้าลุงที่ว่า
แคนแล้วก็แดน
แม่น้องแคนเพิ่นก็ สิได้ผูกแขนแล้วหลานก็สิออกมานา
อืม
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนั่นแหละป้าลุงเพราะว่าหลานก็
คันอยู่บ้านผัดยากเลยเนาะ
ยากเวียกแฮงเดี๋ยวนี้ป้าลุง
ป้าขูดหมวกนะคะ
โดย
ไปกินให้หมดไว้หน่อยๆเอ้ยหัวหั่นอยู่
มื้อนี้ก็ หลานมาหาอัน
แต่ไปกินเบิดเบิดไปแช่ให้นี่
<coughs> ลุงหาผูกแขนให้ทางป้าลุงพร้อม
โดย
สุขุสุคนนั่นแหละหลานก็ดีมุกดีใจหลายๆที่ผ่าน ในครั้งนี้
อะไรสิไปยังกินแล้ว
เพราะว่าหลานก็บ่เคยพบเคยพ้อป้าลุง เหมือนกับครั้งแรกในชีวิตหลาน
ผูกไปเก็บไข่จะเอื่อยไป
ที่ป้าลุงช่วยมาหลานก็ดีมุกดีใจป้าลุงขอขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าลุงให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำให้รวยทางลุงพร้อมเบิ
โดย
เทียง
ดสุขุสุคนสาธุ
สาธุอันนี้พอดีแตะหนึ่งบ่ไข่นี่ฮอดแตะเยอะ
โดยแตะหนึ่ง
อ๋อ
กูไผ่ทิ้ง
ถือหวานมาอีกเลย
ตัวแกะใช้แต่น้อย
จะอยาก เฮ็ดหยังอันนี้นะบ่
ใช้ตัวแกะ
อันนี้ก็บุบบ่ำบุบบ่ำอยู่
บ่อยู่บ่นอนบ่อยู่บ่นอน นี่เป็นยังไงแท้ จับทางหมงจับทางหมงจับทางหมงทางหมงทางหมง หัวเจ๊ตะจริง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 ตะจริงจริง
โอ้ยยัง
ยังนั่น
เอามาพี่
ตัวแกะนี่ใส่น้อยแม่บ่ได้แกะ
ค่อยไว้นี่ฮะ
เกี่ยวเพิ่มอีกแล้วข่าวนั้นหรือเกี่ยวแต่ซ้ำร่องนะ
สามหล่อง
แล้วกู้ขึ้นบ่
ลุงว่าพายุสิมาร้านก็เลยว่าโจะซะก่อน
แม่นแล้วบ่ได้ว่าสิมาแล้วมาแน่นอนแล้วเบิ่งได้มืดปื้อๆแลกำมาอีกแล้ว
กู้แล้วแล้ว โดย
หน่อยหน่อยหน่อยต้องซื้อให้
ฮะ เจ้ายังมาใส่ห้อง หึ
หิวเอาก็ได้ลุง หรือว่าหาแนวห้องบ่ น้องแน่
เพื่องเดียวเพื่องหมดเลยเพื่องห้องกัน
คันนั้นน่ะเจอกระดาษหนังสือพิมพ์เนาะ มันพอบ่มีกระดาษหนังสือพิมพ์
โดย
ยายฮุบเฟืองไว้เด้อ
ใส่แล้วจะ
เฟืองหน่อยๆนะฮุบมาแน่
อย่างเงี้ยเมื่อวานก็ตื่นก็คือมาหลายๆหาย
อ่า
นี่
โดย
ไก่ผู้ใหญ่ใจดีเป็นซื้อให้เรื่องเมื่อซักมาแล้ว
อืม อืม
ร้านก็ขอบบุญขอบคุณเด้อป้าลุงที่ซื้อไข่ให้หลาน หลานก็สิเอามือผูกแขนขอให้ป้าลุงได้บุญละลายเด้
มันจิ้งคำหนึ่งมันสิเบิดนั่น
บ่กินนะก็ละ
อทั้งลุงบอยพร้อมที่เป็นสะพานบุญให้หลาน ขอให้ร่ำรวยเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอาสาธุ
มันแตกแน่นอนเลย
สาธ
มี
ุ
นี่ละอังไข่ยังไง
โดย
เอาเสือเป็นหนกเป็นนวลก็ได้แล้วค้ามันอยู่ในใช้
นักแหละ
ใส่หมกพอกหมกพริก
ยังไง เอามาสิ นี่จะหน่วย เออมาใส่ลูก หิวเอา
เก็บตลอดพี่น้องเอ้ยไข่เก็บอยู่หมดมื้อ ก็ไข่เรื่อยๆ
3-4เถื่อแล้วกัน
มื้อนี้จักได้เท่าใดเลยแม่น
อัน
70-80แล้วบ่จัก เว้าหลายๆไว้
70 บ่แม่นได้หรือบ่อีกแหละ
หิว ลองขึ้นรถผมดู เดี๋ยวสิบอก
โดย
น้องแนนก็หิวเอา
สบายดีป้าลุงหลานสิเมื่อแล้วเด้อป้าลุง
โดยไป ไปโชคดีโชคดี
เมื่อเด้อป้า
โน
บิดร้อยบ่ต้องผ่อน <laughs>
วันนี้นั้นเขียวมี
พาลูกลงทางทางทางเรือพาลงทางทาง
เลย
ทางเปื้อนเนี่ยฝนตกบ่แห้งพี่น้องเมื่อคืนนี้พอดีทางเปื้อน
ขึ้นก่อน ไม่ได้หน่อยประมาณนี้
อิหยังลูก ฮะ
หิวเอา
ขึ้นลงมา
ให้มันแตกอยู่ ขึ้นแน่ มาใส่นะลูก
อืม
เออแบบนั้นแหละ นี่แกหิว
อืม
หิวดีๆเด้อ อย่าให้มันถือโหลด
เออ
เมื่อได้ลุง
โอ้
มันออก
มันคือ
เอาลงเอาลงเอาลงไม่แสบอย่าหิวขึ้น จับไว้
บ่บ่ต้องเร่งปานนั้นก็ได้ใจเย็น
นี่จับขึ้นมานี่ เออ เอาใส่ขาไว้เออ เรียบร้อย
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้โห
ไปแล้วพี่น้องเมื่อแล้ว
ฝนตกมีนะแกเดี๋ยวนี้นี่มันหลุดไปฝนตกห้ำบางอ้อนเลยบางอ้อนเปียกตะลุกมูตกน้ำ
บางอ้อไม่บางอ้อ
ล้างแล้วเอาให้น้องเล่นดู อ้อ เอออยู่อยากได้อีนะ ลูกสาวข้อยก็บ่ให้เว้าได้
อยากอวดอยากกินของดูอย่าอวดเขา
อวดให้ใช้เกี่ยวให้
อย่าเฮ็ด เมื่อโลดเข้ามาบ่ต้องอยู่เนาะ
เมื่อโลดเจ้าก็ได้วันน่ะว่าเพิ่นคนวันน่ะมองก็ยังว่า
น้องเอ้ย อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อุ้มเอาน้องนี่
จักว่ามันยังมีรสชาติอยู่บ่จักน้อยน้องเลียอยู่นะล้างคักแล้ว
นี่มีนะจ๊ะเนี่ย ถ้าง่วงเข้ามาเลยป๊าดเลยไอ้กำตำหมกมัน
สิได้เอางัวแม่ ลูกอ่อนแล้วเข้ามาก่อนมันกินอิ่มเลย
โอ้ย
มืดฝนก็พอฝนโอ้ยจักมื้อใดสิได้เกี่ยวข้าว ป้าลุงก็อยากเกี่ยวให้มันแล้วไปนำเด้ตัวผู้มันสุกนี่เนาะ
แม่นแท้
มันจั่ง ง่ายหลายอย่างเด้บาดนี้
แม่นแท้
อันนี้เพราะว่า ตกอย่างเดียวตกเป็นตก
แม่นแท้
ปีหน้านี่
บ่มีฝน
มีคือเก่า <laughs> บ่มีแต่ตอนดำ อันตอนดำแล้วอึดผล พอตอนเกี่ยวแล้วผลบ่อึด น้อยเติ้นเนาะ
ตกในหนึ่งกะหง
หยัง
เฮ้ย
โอ้ยน้อย
จองเพียง
ตกน้อยหนึ่งก็ น้ำไหลทางคุมื้อนี้แต่ว่าน้ำนองกกเลียงบกเร็วอีหลีว่ะ
ตกในหนึ่งกะหง
ลงไปหลายอีหลี
ปลามันกิน
ของปลาหลายเนาะ ปลามันก็กินคือว่าแล้วเนี่ยมัน ปลามันก็กินน้ำอยู่บ่เฮ้ย
เอาคนที่จะกินน้ำอยู่บ่
ไม่เนี่ยมันอยู่ในน้ำคนอยู่ในดินคือเป็นกินดินซะ
อยู่ในดินในสาย อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อ้าวคือบ่กินเฮือนซะ
โอ้ยว่าคือจะมันก็ว่าคือหมอนี่เฮ้ย
อ้าว
ต้นหมา
ข้อยว่ามันน่าสิบ่กินน้ำดอกมันกินแต่อาหาร
โอ้ แต่ยังไม่สิไปกิน แต่ก็ลองไปเป็นบาร์ดู
ขอเป็นปลาหนึ่งวันบ่เป็นดอกเป็นคนดีแล้วเนาะป้าลุงเนาะ น้อยเติ้นเนาะ เอาพ่อมา เอาของมาไก่บ่ก้มลงไปเนี่ยไปตักเอาขี้ดินมาเลียบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยอันจะแม่น
ก็คนมันตึงนะครับ
ลาเลยเด้อป้าลุงขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดีสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย